ในพระคัมภีร์ทั้งบาลีและอรรถกถาแสดงความหมายของคำว่าตถาคต และเหตุให้ได้นามว่าตถาคต ไว้หลายอย่างหลายประการเกือบจะยุติลงไปไม่ได้ว่าเป็นอย่างไรกันแน่ข้อนี้เป็นอย่างไรกันครับ
นี่หมายความว่าทั้งบาลีที่เป็นพระพุทธภาษิต ก็ได้ตรัสถึงคำว่าตถาคตไว้หลายอย่าง แล้วอรรถกถาก็ได้อธิบายคำว่าตถาคตไว้ถึงหลายสิบอย่าง จนไม่รู้จะเอาอย่างไรกันแน่งงไปหมด ทีนี้เพื่อจะให้มันง่ายมันชัดมันตรง ลงไปยุติลงไปเพียงอย่างเดียวว่าจะเอาอย่างไรกันแน่ สำหรับความหมายของคำว่าตถาคต ในความรู้ที่เรามีมีกันอยู่มันมีแต่เพียงว่าถ้าว่าตถาคตแล้วก็หมายถึงพระพุทธเจ้าก็พอแล้ว นี่มันไม่ถูก คำว่าตถาคตนั่นตัวหนังสือก็แปลว่า ผู้ถึงซึ่งตถา ใครถึงซึ่งตถาคนนั้นเป็นตถาคตจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ไม่ใช่ก็ได้คือเป็นพระสาวกก็ได้ นี่มันก็ผิด จากที่ เราทั้งหลายเคยเข้าใจกันมาแต่ก่อน ตถาคตแยกออกเป็นตถาคตะ ตถาแปลว่าความเป็นอย่างนั้นคตะแปลว่าถึง ใครถึงซึ่งความเป็นอย่างนั้นคนนั้นชื่อว่าตถาคต เป็นคำเก่าก่อนพุทธกาลก็ได้ หมายถึงผู้ที่ ถึงความสำเร็จขั้นสูงสุดไม่ต้องปฏิบัติอะไรอีกต่อไป ที่ว่าถึงซึ่งความเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นศาสนาอื่นก่อนพุทธกาล หรือในพุทธกาลคำว่าตถาความเป็นอย่างนั้นเขาก็หมายถึงพระเป็นเจ้าเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นตถาคือเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น มีแต่พระพุทธมีแต่พระเป็นเจ้าเท่านั้นแหละ ในคัมภีร์ อุปนิษัท หรือคัมภีร์เวทันตะ ใช้คำว่าพรหม หรือพรหมา พรหมานั่นเป็นตถาคือเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นไม่เปลี่ยนเป็น อย่างอื่น ผู้ใดถึงพระเป็นเจ้าหรือถึงพรหมก็เรียกว่าถึงซึ่งตถาหรือตถาคต ใช้กันอยู่ก่อนใช้กันอยู่ทั่วไปอย่างนี้ ทีนี้ในพระพุทธศาสนาเราอะไรคือตถา ตถานั่นเอาตามตัวหนังสือก็ว่ามันเป็นอย่างนั้นโดยส่วนเดียวโดยเด็ดขาด เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี่เป็นลักษณะของอสังขตธรรม หรือจะระบุไปยังพระนิพพานเลยก็ได้ว่าพระนิพพานเท่านั้นที่จะเป็นตถา เป็นเพียงอย่างนั้นอย่างเดียวเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่ว่าคำว่าตถานี่ใช้เรียกธรรมะ ที่แสดงความเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ในพระบาลีที่เป็นพระพุทธภาษิตก็มีเรียกอริยสัจทั้งสี่ว่าตถา ทุกขอริยสัจเป็นตถาสมุทัยสัจเป็นตถานิโรธสัจเป็นตถามรรคสัจเป็นตถา คือความเป็นอย่างนั้นนี่หมายความว่ามันเป็น กฎเล็งถึงกฎ ที่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตายตัวอย่างนั้นเรียกว่าตถา ผู้ใดรู้สิ่งนี้ ก็หมายถึง ดับทุกข์แล้ว คือถึงซึ่งความดับทุกข์แล้วเพราะอริยสัจทั้งสี่นี่จะรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ เรียกว่ายังไม่รู้จริงต้องรู้ทั้งสี่และมันสำคัญอยู่ที่ดับทุกข์ได้ คือนิโรธหรือนิพพานนั่นก็เป็นตถา กฎเกณฑ์อย่างอื่นซึ่งเป็นเพียงกฎเกณฑ์ก็เรียกว่าตถาคือมันเป็นเช่นนั้นในฐานะที่เป็นกฎ เช่นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เป็นตถาคือความเป็นอย่างนั้น อิทัปปัจจยตาทั้งหมดทุกทุกพวกก็เป็นตถาคือมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ผู้ใดถึงตถาก็รู้ตถาปฏิบัติแล้วเพราะจึงจะรู้ รู้โดยเรียนโดยท่องนี่ไม่เรียกว่าถึง รู้ด้วยการปฏิบัติเสร็จแล้วรู้จักมันดีจึงจะเรียกว่าถึงตถา นั่นคำว่าตถา ในพุทธศาสนาจึงหมายถึง การลุถึงความดับทุกข์ ชั้นสูงสุด ที่ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อไปอีก คือสิ้นกิเลส ถึงซึ่งความสิ้นกิเลสถึงซึ่งพระนิพพานนั่นเอง เรียกว่าถึงซึ่งตถา เราไม่ถึงซึ่งตถา โดยเด็ดขาด เพียงแต่รู้รู้เท่านั้นรู้บ้าง หรือบางทีก็รู้สึกนิดหน่อย แล้วก็กลับเป็นไม่รู้ไปเสียอีกนี่เป็นเรื่องของปุถุชนคนธรรมดา ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่มันก็มีกลับไปกลับมาอย่างนี้เอง ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เสียเลย ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยสงบจิตว่างจากกิเลสเสียเลยมันก็มีบ้างแต่มันก็กลับไปกลับมา จึงไม่เรียกว่าตถาเพราะมันยังกลับไปกลับมาจะเรียกว่าเช่นนั้นได้ยังไง แต่เมื่อมันแน่ลงไปไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้จึงจะเรียกว่าตถาคือความเป็นอย่างนั้น ผู้ใดถึงซึ่งตถา ผู้นั้นเรียกว่าตถาคต พระอรหันต์ทั้งหลายล้วนแต่ถึงตถาทั้งนั้น พระพุทธเจ้าก็ยิ่งถึงตถาในฐานะเป็นผู้นำ คือนำสาวกให้ถึงซึ่งตถา นี่ตถาคตยุติเพียงคำเดียว เป็นใจความโดยตรงแล้วก็คือผู้ถึงซึ่งตถา คือถึงซึ่งความไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไป จิตชนิดนี้ ไม่รู้จักเป็นทุกข์ จิตที่ถึงซึ่งความไม่รู้จักเป็นทุกข์อีกต่อไปนั่นแหละเรียกว่าถึงตถา มันก็มีได้ตั้งแต่พระอรหันต์ขึ้นไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้เข้าใจไว้ด้วยมันจะมีปัญหา ผู้ที่จะไปสอนธรรมะสอนศาสนาแก่ประชาชนนั้นจะมีปัญหาข้อนี้ เพราะว่าในอันตคาหิกทิฏฐิสิบนั้นมันมีคำว่าตถาคตะเนี่ยใช่ โหติปรังมรณาตถาคโตเนี่ยตถาคตหลังแต่ตายแล้วมี นะโหติปรังมรณาตถาคโตนี่ตถาคตหลังแต่ตายแล้วไม่มีนี่เป็นอันตคาหิกทิฏฐิพวกมิจฉาทิฏฐินะ ตถาคตที่ถึงซึ่งตถานี่ตาย ตายแล้วจะพูดว่ามีอยู่อีกหรือไม่มีอยู่อีกก็ไม่ไม่ไม่ถูก คือว่ามัน ต้องกล่าวตามกฎอิทัปปัจจตาเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยแล้ว มันก็ดับไป เหมือนดวงไฟ หมดเชื้อหมดน้ำมันดับไป ไม่พูดได้ว่ามีอยู่อีกหรือไม่มีอยู่อีก จะเอาแต่ตามที่ตาเห็นมันก็ ไม่ถูก เพราะว่ามันอาจจะมีอยู่โดยที่ตามองไม่เห็นก็ได้นั่นเราไม่พูดโดยส่วนเดียวว่ามีอยู่อีกหรือไม่มีอยู่อีก เนี่ยปัญหาที่เกี่ยวกับคำว่าตถาคตที่จะเนื่องมาถึงประชาชนทั่วไปก็คือปัญหานี้ ถ้าพูดโดยตรงก็คือจะถามว่าพระอรหันต์ทั้งหลายตายแล้วเกิดอีกหรือไม่นั่นเอง ตายแล้วมีอยู่หรือไม่หรือไม่มีอยู่นั่นเอง ถ้าถึงซึ่งตถาเป็นตถาไปแล้ว มันก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ไม่อาจจะพูดอย่างภาษาคนธรรมดาว่าตายแล้วเกิดอีกตายแล้วไม่เกิดอีก ให้ถือว่าในร่างกายนี่มันร่างกายของท่านนี่ก็เหมือนกับว่าประทีปหมดน้ำมันดับไปฉะนั้น เป็นสำนวนที่ใช้ สรุปว่าตถาคตคำนี้ในทางพุทธศาสนานั้น คือพูดถึงซึ่งตถา ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปไม่มีการถูกปรุงแต่งอีกต่อไปไม่มีความทุกข์อีกต่อไปอย่างเดียวก็พอแล้ว เมื่อมีอะไรอีก